คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน รายการคิดสนุกมาแล้วค่ะพี่ฟอนมารายงานตัวแล้วนะคะ วันนี้ในรายการคิดสนุกก็มีการ์ตูนสนุกๆหลายเรื่องเลย เด็กๆติดตามดูได้เลยนะคะ และที่สำคัญพี่ฟอนมากับช่วงศิลปะสนุกสนุกพี่ฟอนจะชวนเด็กๆวาดรูปไปพร้อมๆกัน โดยเริ่มต้นจากตัวอักษรภาษาอังกฤษ วันนี้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ติดตามชมได้เลยแล้วเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมด้วยนะ เราจะต้องใช้ดินสอกระดาษแล้วก็สี เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม แล้วรอวาดรูปไปด้วยกันได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ผู้ประกาศรายการของพี่ฟอนเขาพร้อมทำหน้าที่แล้วค่ะ มารอรายงานตัวเรียบร้อยแล้ว พวกเราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าเขาคือใคร และรายงานตัวจากที่ไหน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดีดี้ค่ะ เป็นสมาชิกสนุกหมายเลข 1133 ค่ะ รายงานตัวจากอำเภอบางทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้หนูรับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรายการค่ะ รายการต่อไปเพื่อนๆจะได้รับชมการ์ตูนสนุกๆจากไทยพีบีเอสพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปสนุกกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปูแป้งค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 741 ค่ะ รายงานตัวจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้หนูได้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรายการค่ะ รายการต่อไปนี้เพื่อนๆจะได้ชมการ์ตูนสนุกๆจากไทย PBS พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ได้เวลามาบริหารสมองกันแล้วค่ะเกมในวันนี้ก็คือเกมเงาเงาเงาวิธีการเล่นก็คือเราจะต้องจับคู่เงาที่ถูกต้องให้ได้ในเวลาเพียง10วินาทีถ้าพร้อมแล้วมาบริหารสมองด้วยกันเลย และเงาที่ถูกต้องในวันนี้ก็คือเงาที่ 4 ค่ะ ขอปรบมือให้คนเก่งในวันนี้ดังๆเลย และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เด็กๆทุกๆคนจะมาสนุกด้วยกันกับพี่ฟอนในช่วงศิลปะสนุกสนุกค่ะวันนี้นะคะพี่ฟอนจะมาชวนวาดรูปไปด้วยกันค่ะอุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะก็คือนี่เลยค่ะดินสอ กระดาษแล้วก็สีค่ะ และแน่นอนวันนี้พี่ฟอนไม่มาวาดคนเดียวแน่นอนค่ะพี่ฟอนมีสมาชิกคิดสนุกที่จะมาวาดรูปไปพร้อมๆกับพี่ฟอนด้วยมากันหรือยังนะ สวัสดีค่ะทุกๆคน
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับพี่
ฟอน
ฟอน
ฟอนน้องไอเองครับ
โอ้โห พร้อมวาดรูปกันแล้วหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
วันนี้นะคะเราจะวาดรูปโดยเริ่มต้นจากตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวสุดท้ายซึ่งก็คือตัว
สีค่ะ
Z หรือ Z นั่นเองค่ะโอเคเริ่มกันเลยนะคะหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆทุกๆคนเริ่มที่มุมนี้นะคะ ตัว Z วาดตัว C กันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เติมเส้นเชื่อมค่ะจะขอเป็นเส้นเชื่อมแบบโค้งคล้ายๆครึ่งวงกลมเชื่อมเส้นตรงนี้กับตรงนี้เข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ ลากตรงๆมาก่อนแล้วก็โค้งลง แล้วก็กลับมา ชึบแบบนี้ค่ะ โอเคขั้นตอนถัดไปขอเติมวงกลมเล็กๆตรงปลายแหลมนะคะแล้วก็เติมสามเหลี่ยม2อัน แบบนี้ พอจะรู้กันหรือยังคะว่าพี่ฟอนชวนวาดรูปอะไร
ยังไม่รู้เลยค่ะพี่ฟอน
มาวาดกันต่อก่อนก็ได้ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะพี่ฟอนจะเติมสิ่งนี้ค่ะ หางนั่นเอง แล้วมีหางมีหูมีจมูกก็ต้องมี ตาด้วยค่ะ เดาออกหรือยังคะเด็กๆวันนี้พวกเราวาดรูป
รูปสุนัขครับ
สุนัขหรือหมานั่นเองครับ
สุนัขหรือหมานั่นเองค่ะก็ต้องมีสี่ขาใช่ไหมคะนี่เติมขาไปเลย สี่ขา แล้วก็ต้องมีฟันให้สุนัขหน่อย สุนัขฟันสะอาดนี่ แล้วก็เติมลวดลายตามจินตนาการของพวกเราได้เลยค่ะ ถ้าใครวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ และตอนนี้สุนัขของพี่ฟอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไหนขอดูผลงานของเด็กๆสมาชิกคิดสนุกหน่อย
นี่ครับพี่ฟอน
โอ้โห
นี่ค่ะพี่ฟอน
เป็นสุนัขที่น่ารักมากๆเลย เราก็จะเห็นว่าสุนัขแต่ละตัวของเด็กๆแต่ละคนเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนมีจินตนาการเป็นของตัวเอง เด็กๆทางบ้านก็ลองวาดดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สมาชิกคิดสนุก
ใช่ค่ะพี่ฟอน
เริ่มต้นง่ายๆ จากตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว Z ตัว Z นั่นเองค่ะ แล้วถ้าเด็กๆคนไหนอยากมาวาดรูปไปพร้อมๆกับพี่ฟ้อนแบบสมาชิกคิดสนุก ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ พี่ฟ้อนรอวาดรูปกับเด็กๆทุกๆคนอยู่นะคะ และตอนนี้นะคะ พี่ฟ้อนก็จะชวนให้ทุกๆคนไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวัน ไปดูด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้เขาคือใคร และเขาจะมาพูดเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องสมาย เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 222 ค่ะ เย้ เย้ ผลงานศิลปะของหนูก็คือ ภาพวาดวันไหว้ครูค่ะ ที่หนูวาดภาพนี้ขึ้นมา ก็เพราะว่าหนูเป็นคนถือพานไหว้ครูค่ะ หนูกับแม่ช่วยกันทำพานค่ะมันเป็นพานที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นพานต้นไม้ที่ห่อด้วยผ้าสวยงามค่ะ ผ้าเอาไว้ใช้เป็นถุงผ้า ต้นไม้เอาไว้ปลูกค่ะ ได้ทั้งไหว้ครูแล้วก็ได้ทั้งลดโลกร้อนด้วยค่ะ ที่หนูวาดรูปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าหนูประทับใจวันไหว้ครูค่ะ นี่คือผลงานศิลปะของหนู และผลงานศิลปะของเพื่อนๆล่ะคะ เป็นอย่างไร
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกสมายหมายเลข 222 มากๆเลยนะคะ เด็กๆ คะ การวาดรูปเนี่ยเราสามารถวาดรูปเพื่อบันทึกเรื่องราวที่เราชื่นชอบได้ เหมือนอย่างที่น้องสมายวาดยังไงล่ะคะ วาดที่ตัวเองถือพานไหว้ครูไปไหว้คุณครูในวันไหว้ครูนั่นเอง เด็กๆ ก็สามารถวาดเรื่องราวต่างๆ เพื่อบันทึกให้เราจดจำช่วยเราจำแทนที่จะบันทึกด้วยตัวอักษร เราก็บันทึกด้วยรูปภาพแทนยังไงล่ะคะ แล้วถ้าเด็กๆทางบ้านคนไหนอยากจะมาร่วมสนุกกับรายการเหมือนสมาชิกคิดสนุกสมายก็สามารถส่งคลิปวิดีโอ ส่งภาพวาด หรือเขียนจดหมายมาได้ตามที่อยู่ดังนี้เลยค่ะ รายการคิดสนุก สถานีโทรทัศน์ไทย PBS 145 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร 10210 สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกคิดสนุก มาช่วยพี่ฟ้อนทำรายการคิดสนุกด้วยกันนะคะเด็กๆ และก่อนจากกันวันนี้พี่ฟ้อนขอฝากหนึ่งเรื่องค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการใช้โทรศัพท์ค่ะ วันนี้พี่ฟ้อนอยากจะฝากเรื่องของการรับโทรศัพท์ เวลารับโทรศัพท์เนี่ยเด็กๆ จะพูดคำว่าอะไรคะ ถ้าจะให้น่ารัก เราควรเริ่มต้นการรับโทรศัพท์ด้วยคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คำพูดเหล่านี้จะทำให้คนที่รอพูดสายอยู่เนี่ยรู้สึกว่าเด็กๆเป็นคนน่ารักมากๆ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราคุยโทรศัพท์ เราจะต้องฟังเสียงทางปลายสายด้วย ไม่ใช่พูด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 อย่างเดียวและแย่งกันพูด เพราะว่าเราไม่ได้เห็นหน้าตากัน เราต้องผลัดกันพูด ผลัดกันฟัง เราถึงจะสื่อสารกันได้เข้าใจนะคะ เด็กๆทุกๆคน วันนี้ก็หมดเวลาของพี่ฟ้อนและเพื่อนๆสมาชิกคิดสนุกแล้วนะคะ แต่พวกเราจะกลับมาสนุกกันใหม่แน่นอนที่นี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป อย่าลืมมาเป็นสมาชิกคิดสนุก อย่าลืมมาดูรายการคิดสนุกกับพี่ฟ้อนนะคะ สวัสดีค่ะ